ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มาอยู่กับนายคาวาอี้ครีมกันอย่างเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาวาดรูปเมดกันนะ การวาดรูปเมดอันนี้ครีมไม่ได้ล้างภาพก็เลยอันนี้นะคะ
อ่าแล้วก็ฟิตนะครับมีแฟนบอลกลับมานะฮะอยากจะดูฟุตบอลไทย
ขี้เกียจล้างมากเลย
ที่ศรัทธาแฟนบอลยังอยู่ครับ
โอเคค่ะ วาดเมดนะคะ
ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับสำหรับอาร์มี่
ไม่เชิงที่จะเรียกว่าวาดเล่นหรอก เพราะว่าไม่ได้ล้างภาพ
ช่วงเบรกให้กับทีมชาติมีข่าวอย่างนู้น
ถ้าล้างภาพก็จะ
อะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
ก็จะมีดินสอนะคะ
ว่าใครเอ่ยไม่ได้ธนกรต้องลงมาเชื่อมนะครับ
ชิป
หาจังหวะกันใหม่
ชิป โอเค
ให้ครับอีกทีนึงโอ้โห
หน้าตาก็แบ๊วๆหน่อยนะคะ
เร็ว ธนพัฒน์ วางยาวอีกแล้วยาวให้ดาวุฒตบทันทันแล้วเปิดย้อนไม่ถึงใครที่ลาโนว่าเป็น ซาโตชิที่ดักได้บอกว่าเขาทางดาวุฒใหม่ครับ
โอเค ลืมเติมขนตา
ตั้งอนุวัฒน์คืนดาวุฒเล็งไหลต่อไหลให้กับธนากรชมไม่ทันครับหลุดออกหลังไปก่อน
ปากนะคะ
ขาดเกินๆครับการประสานงานกันระหว่าง สามแนวรุกคนสำคัญนะครับทั้งธนากรไทยแล้วก็มงคล ตอนแรกมีข่าวเหมือนกันว่ามงคลเพชรสักไกรเนี่ยจะต้อง ทดสอบความฟิตนะครับไม่แน่ว่าจะลงเล่นได้หรือเปล่าแต่ว่าก็ถูกปล่อยลงมาครับ แกรี่สตีเวนส์ครับอดีตกุนซือของอาร์มี่ในเลกแรกครับ
อ่า ไม่
นั่ง
คือว่าคิดว่ามันไม่น่าจะใช่เมดหรอกนะ
ชมอยู่ในสนามด้วย
แต่ก็วาดไปงั้นๆแหละ
ไม่ได้กดดันไทย เห็นว่าที่พักใกล้ แต่มีการ มีการทำการบ้านมาด้วยนะครับ ปีนี้คุมแล้วสองทีมนะครับสตีเวนส์ทั้งอาร์มี่แล้วก็การท่าเรือ บอลของโคราชสีทัศน์ลงพื้นได้อาเข้ามาคนเดียว ทศวรรษเบรกได้ทันเลยทำให้บอลไปแล้วถึงซิลเวสเป็นอาร์มี่ที่ครองบอล
โอเคถ้ามีเสียงแทรกก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ โอเคค่ะเสร็จแล้ว
ย้อนหลังมาอย่างนี้ซิลเวส สีทักไล่คนเดียวแล้วครับเพื่อนไม่ช่วยไล่ก็ไล่ไม่พ้น
รู้สึก วาดไม่ค่อยได้เลย
บอลยาวของทศวรรษ ไทยฉกมาแล้วโอ้โห
เสร็จแล้วค่ะเมด
เกือบได้บอลโด่งไปหน่อยครับเลยทำให้เป็นทางโคราชแล้วไปเก็บสวน ทางขวา
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ
มาเล็ก
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
รอเพื่อนไหลต่อมาที่เสาแรก
บ๊ายบายค่ะ